วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณวันนี้ พระศาสนจักรคาทอลิก ระลึกถึง นักบุญ คุณพ่อปีโอแห่งปีเอตรันชีนา ประเทศอิตาลีนะครับ เป็นนักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในศตวรรษยุคของเรานี่เองนะครับ ท่านเป็นนักบวช และเป็นบาทหลวงเป็นพระสงฆ์เป็นสมณะ ของคณะพราดาน้อยฟรานซิสกันกาปูชิน เป็นนักบุญที่ศักดิ์สิทธิ์มีชื่อเสียงโดยที่มี รอยบาดแผล ทั้งห้าของพระเยซูคริสต์นะครับ เรื่องราวของนักบุญท่านนี้ ก็มีความน่าสนใจมากนะครับ พ่อก็ได้เล่าสู่กันฟังเกือบอ่า ทุกปีนะครับ แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่น่าประทับใจอยู่มากทีเดียวนะครับ ท่านเกิดที่ตำบลเล็กๆ ดังที่บอกคือตำบล เปียตรันชีนา อยู่ในเขตเรียกว่า บอนาเวนโตนะครับ ที่ประเทศอิตาลีทางใต้นะครับ ทางตอนใต้ ท่านเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด และในช่วงที่ท่านได้ เรียกว่าเติบโตขึ้นนะครับ เพียงอายุ สิบห้า ปี ท่านก็ตัดสินใจที่อยากจะ เข้าไปบวช เป็น สมาชิกของคณะพราดาน้อยกัปปุชิน ก็เข้าไปในสถาน อบรมนะครับ และจนกระทั่ง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ ประมาณเดือนสิงหาคมท่านก็ได้ เข้าพิธี บวช เป็นสมณะหรือว่าเป็นคุณพ่อเป็นพระสงฆ์นะครับ และหลังจากที่บวช แล้ว ท่านก็เจริญชีวิตเป็นคนหนุ่ม นะครับ อ่า เป็นคนหนุ่มที่ขยันขันแข็งปกติ นะครับ และต่อมาอีก สิบแปด ปี ก็คือ หลังจากนั้นนะครับ สิบแปด ปีก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ใน ร่างกายของท่านที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และที่ฝ่าเท้าและ ที่ตรงชายโครงนะครับ ก็เกิดเป็นริ้วรอย มีเหมือนกับแผล ที่ แบบเดียวกับพระเยซูเจ้านะครับแต่ตอนนั้น ยังไม่ได้เป็นแผลใหญ่นะครับเริ่มจาก จุดเล็กๆและก็ค่อยๆโตขึ้นตามอายุนะครับแต่ไปหาหมอรักษาอย่างไร ก็รักษาไม่ได้นะครับ ก็แผลเติบโตขึ้นและท่านก็รู้อยู่ นี่เป็น บาดแผลของพระเยซูเจ้าที่ถูกตรึงกางเขน และในชีวิตของท่านท่านก็มีความ มุ่งมั่น ว่าอยากจะร่วม มหาทรมาน กับพระเยซูเจ้าโดยรับบาดแผลกับพระองค์นี้นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีนักบุญในพระศาสนาจักรเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้ว เช่นนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซีนะครับซึ่งเรา ได้ฉลองวันที่ท่านได้รับ บาดแผลจากพระเยซูเจ้าเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับก็เป็นแบบเดียวกัน นี่นักบุญปีโอก็ได้รับบาดแผล แต่นี่เป็นห้าแห่งเลยนะครับ ขณะเดียวกันนักบุญริต้าแห่งกัสเชียเนี่ยก็เคยอยากจะ มี ส่วนมีประสบการณ์ ในพระมหาทรมาน นะครับ ก็ขอพระเยซูเจ้านิดหนึ่งพระเยซูเจ้าก็เพียงให้แค่หนามมงกุฎหนามอันเดียวเองที่ปักอยู่ที่ตรงหน้าผากแค่นั้นแหละนักบุญริต้าก็เรียกว่าทรมานมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต ฉะนั้น อยากจะบอกว่าการที่จะเป็นนักบุญนั้น ไม่ใช่ว่า จะเป็นแบบ ง่ายๆไม่ต้องผ่านมรสุมไม่ต้องผ่าน อะไรในชีวิตเลยแต่นี่แหละ ท่านต้องผ่าน เรียกว่าการร่วมแบกไม้กางเขน กับพระเยซูเจ้าอันนี้จึงเป็นเรื่องราวที่ต่อต่อมา ทีนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ การที่ คุณพ่อปีโอ ได้รับบาดแผลเนี่ย แทนที่เพื่อนเนี่ยที่เป็นนักบวชด้วยกันหรือว่าคนอื่นเนี่ย ก็จะ เข้าใจ ว่านี่เป็น นิมิตอันหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะแสดงให้เห็นการประทับอยู่ของพระองค์ แต่ที่ไหนได้ มี หลายคนที่อยู่ในคณะเดียวกัน ก็ได้มา เรียกว่า เยาะเย้ยถากถาง เรียกว่าเหมือนกับสร้างภาคหรือเปล่า อยากดังหรือเปล่า จึง แต่งเรื่องขึ้นมาอันนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับในหมู่คณะนักบวชหมู่คณะคริสตชน หมู่คณะ อะไรต่างๆที่เราอยู่ด้วยกันในสังคมนะครับก็จะมีการประชดประชันกันแนะกันแหน อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะความอิจฉาริษยาในสังคมมันก็เกิดขึ้น แต่สำหรับบุคคล ที่เผชิญเหล่านี้เนี่ย ถ้าเขาตั้งใจเขาก็จะไม่ถือสานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเชื่อลึกซึ้งกับพระเป็นเจ้าฉะนั้นก็ เรียนรู้ทั้งการให้อภัยการอยู่ด้วยพระพรของพระเป็นเจ้าในแต่ละวัน นะครับก็เปลี่ยนจากความทุกข์ให้เป็นความสุขได้ ดุจดังกับคุณพ่อปีโอ และคุณพ่อปีโอก็ได้รับพระหรรษทานมากมายในชีวิตของคุณพ่อปีโอผู้นี้เนี่ย มีอัศจรรย์มากมาย เอ่อเรียกว่าตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ นะครับ เอ่ออยากจะเล่าเพียงไม่กี่อันนะครับ ท่านเป็น คุณพ่อที่ฟังแก้บาป เรียกว่าคนนินิยมไปฟังไปไปสารภาพบาปกับท่าน แต่บางคนก็ไม่ค่อยกล้าไป เพราะว่าคุณพ่อปีโอแค่ว่ามีญาณพิเศษ คือมองเห็นทะลุเลยนะครับ ว่าคนหนึ่งเดินเข้ามา ท่านจะรู้ทั้งชีวิตเลย ว่าคนนี้อดีตเป็นอย่างไรกำลังทำอะไรอนาคตเป็นอะไรท่านมอง ทะลุถึงดวงวิญญาณของแต่ละบุคคลเลย ฉะนั้นก็มีหลายคนที่มาสารภาพบาปแล้วก็ ปกปิดอะไรเงี้ยพ่อเขาก็บอกนี่ลืมเรื่องนี้ไปหรือเปล่าเรื่องนั้นไปหรือเปล่า นี่ก็เป็นอัศจรรย์หลายอย่างที่มองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือบางทีเนี่ยเคยมีเหตุการณ์นะครับมีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ข้างนอกแลดูดีมากเลยนะครับเรียกว่าเป็นที่ยอมรับในสังคมเป็นอะไรแต่จิตใจ โหดร้าย ต้องการจะกำจัดภรรยาของตัวเอง นะครับ ก็คิดไม่ดีว่างั้นเถอะก็อยากให้ภรรยาตายไปอย่างนี้เขาก็มาวัด แล้ววันหนึ่งกำลังมาเดินพ่อปีโอรู้เรื่องนี้รีบไปรอที่ประตูวัดที่ที่รั้วกำแพง ถามบอกกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย คนนั้นก็ทำเป็นเนียนๆและดูดีแต่พ่อปีโอบอกนี่กำลัง คิดไม่ดีนะครับที่จะทำร้ายภรรยาตัวเองเนี่ยตัวอย่างนะครับท่านจะมีเรื่องพวกนี้มากมายในระหว่างที่คุณพ่อปีโอยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ท่านถวายบูชามิสซาเนี่ย ท่านก็จะเรียกว่า แม้เทศสั้นไม่สั้นนะครับก็เทศปกติ แต่ว่าท่านรำพึงเนี่ย นานมาก และโดยเฉพาะในช่วงที่ท่านยกศีลมหาสนิทหรือว่าถ้วยกันเป็นประสบการณ์ที่ท่านเผชิญจริงนะครับ เหมือนกับที่พระเยซูเจ้ากำลัง ถูกตรึงบนกางเขนทุกข์ทรมานเวลาท่านยกแผ่นศีลแผ่นปังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย ท่านจะชูไว้ประมาณสิบห้านาทีเลยนะครับ แม้ถ้วยกาลิกซ์พระโลหิต และหลังจากนั้นท่านก็จะรำพึงในมิสซาฉะนั้นมิสซาของคุณพ่อปีโอแต่ละวันเนี่ยนะครับจะต้องประมาณสักสามชั่วโมง อย่างน้อย นะครับ สองสาม ชั่วโมงเนี่ย เราลองวาดภาพดูถ้าเป็นสัตบุรุษในวันนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงสามชั่วโมงแค่ขอให้มามิสซาวันอาทิตย์ ครั้งละประมาณชั่วโมงประมาณนะครับ พอใกล้สักสี่สิบห้านาทีห้าสิบนาที ถ้าคุณพ่อยังยืดเยื้ออยู่ล่ะ สัตบุรุษหลายคนก็ เริ่มอาการภูมิแพ้ขึ้นมาแล้ว เริ่มอาการคันนู่นคันนี่สารพัดอย่างหยิบ โทรศัพท์มือถือมาดูเวลายกข้อมูลนี่มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับในสังคมในวันนี้ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าเรามาหาพระเจ้าเนี่ย พระองค์ประทานเวลาให้กับเรา เราต้องคิดนะครับเรามาหาพระองค์ก่อนที่เราจะไม่มีเวลามาหา ตอนนี้เราสามารถที่จะ เดินได้ มีเรี่ยวมีแรง ก็มา ไม่ใช่มาให้คนเขาหามมานะครับ ในวันสุดท้ายปลายชีวิตนั่นคนละสภาพกันแล้ว ฉะนั้นวันนี้เราเราต้องขอพ่อ ปีโอเนี่ยนักบุญปีโอก็ทำอัศจรรย์เรื่องนี้นะครับให้ฟื้นฟู ความเชื่อของคริสตชนวันพระเจ้าวันศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องความสำคัญของพิธีบูชามิสซานะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆและ อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งอัศจรรย์ที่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 ปรากฏบ่อยนะครับ พ่อปีโอบางทีก็ในอยู่ที่อารามของท่านนะที่อิตาลี แต่มีคนเห็นพ่อปีโอเอาทำไมไปอยู่ที่เม็กซิโกทำไมบางทีไปอยู่ที่ ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเวลาเดียวกัน นี่ก็เป็นอัศจรรย์ในระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับ หรือว่ามีอัศจรรย์อันหนึ่งที่น่าทึ่ง ก็คือเมื่อตอนที่คุณพ่อ คาโร วอยตีลาหรือวอยตีวาเนี่ย ได้เป็นนักศึกษาอยู่ที่กรุงโรมนะครับ ก็ศรัทธา ชื่อเสียงของคุณพ่อปีโอและความศักดิ์สิทธิ์ ก็ไปหานะครับไปหาที่ เรียกว่าจังหวัดที่ซานโจวานนีโรตอนโดที่อยู่ใกล้ๆเนเปิล ก็ไป ไปเพื่อที่จะไป แก้บาป และเมื่อไปที่นั่น คุณพ่อปีโอตอนนั้นก็พูดไว้แล้วว่า พระสงฆ์หนุ่มคนนี้แหละ จะได้เป็นผู้นำของพระศาสนาจักรในอนาคต และต่อมาเราเห็นไหมครับ ว่าได้กลายเป็นพระสันตะปาปาจอห์นพอล ที่สองนี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์คุณพ่อปีโอ นะครับ พ่อปีโอก็ยังได้ทำอัศจรรย์อีกมากมายวันนี้พ่อเขาเพียงแต่ ยกตัวอย่างเพียงประมาณอย่างนี้ ให้เราเข้าใจถึงว่าพระเป็นเจ้ายังประทานผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้มาอยู่ ท่ามกลางพวกเราจนถึงวันนี้ทุกวันนี้ในยุคสมัยของเรานะครับ และ เนื่องจากว่าคุณพ่อปีโอสุขภาพ ไม่ดีนะครับ ท่านจึงมรณภาพในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนก็คือวันนี้แหละแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเมื่อไม่นานมานี้เองในยุคสมัยของเรานี่เอง และเนื่องจากความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย ก็ทำให้ เรียกว่า ได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญเมื่อปี สองพันสอง นี่เองเดือนมิถุนายน สองพันสอง โดย พระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สองช่วงนั้นคนมาร่วมพิธีเป็นล้านคนเลยนะครับเพราะทุกคนสวดขอพระพร และได้รับพระพรอย่างมากมายทีเดียว วันนี้จริงๆพ่อก็ อยากจะภาวนาให้สำหรับผู้ที่ หมดหวังในชีวิตต่างๆวอนขอ คุณพ่อปีโอผู้มีรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ นะครับ วันนี้อยากจะอธิบายพระคัมภีร์เกี่ยวกับ หนังสือเอสรา ต่อไป นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน แต่เนื่องจากเรามีเวลาในมิสซาน้อยนะครับเดี๋ยวพ่อจะขอผัดไปเล่าในวันวันวันต่อไปวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ถวายบูชาอยากจะคิดถึงบรรดานักบวชคณะกาปูชินทุกท่านไม่ว่าชายหรือหญิงนะครับภาวนาสำหรับผู้เจ็บป่วยทุกคน นะครับ หลังจากที่คุณพ่อปีโอได้ตายไปแล้วเนี่ยมีคนไปแสวงบุญมากมาย ที่ ที่จังหวัดซันโจวานนิโรตอนโดนะครับแล้วไปที่นั่น แล้วก็ในห้องที่คุณพ่อปีโอเนี่ย จะหอมกลิ่นหอมมากมายหอมแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พ่อเองก็อยากให้บุญยราศีคุณพ่อนิโคลัส บุญเกิดกิจบำรุงเนี่ย ได้ ได้ชื่อเสียงของท่านที่เราเรียกว่า Fama Sanctitatis หรือความหอมแห่งความศักดิ์สิทธิ์แผ่กระจายไปทั่ว เช่นเดียวกัน ในในมิสซาวันนี้ก็ขอแบบนี้นะครับ และก็ขอให้ ผู้ที่ เจ็บป่วยทุกคนไม่ว่าใครนะครับ ได้รับ อัศจรรย์ได้รับปาฏิหาริย์ในการรักษาชีวิตบุคคลที่กำลังประสบความยุ่งยากต่างๆในชีวิต และพ่อก็ไม่ลืมที่จะภาวนาให้สำหรับประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะครับโดยเฉพาะบรรดาผู้นำ อย่าให้คนที่คดโกงไม่ซื่อสัตย์ ได้ ทำลายประเทศชาติของเรา นะครับ ขอพระเจ้าได้ได้โปรดเมตตาพวกเรา พ่อภาวนาในวันนี้ตามจุดประสงค์ที่พี่น้องหลายคนขอมานะครับ และขณะเดียวกันพ่อก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน และผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนทุกๆท่านนะครับและนอกนั้นจุดประสงค์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ขอให้ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าอย่างทั่วหน้า อาเมน